ว มาแล้วมาแล้วครับ นะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าถึงเวลาที่แบบทุกคนรอคอยเลยครับ กับการนะฮะขึ้นมานะครับหาท่านในวันนี้นะครับผมเชื่อว่านอกจากคุณแม่แล้วนะครับที่ดูแลแล้วก็รักท่านนะครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะเดินเคียงข้างท่านตลอดไปเขารักที่ท่านเป็นท่านครับเขาไม่ได้รักที่แบบท่านแข็งแรงหรือว่าท่านอะไรแต่ว่าท่านเป็นยังไงพี่ๆทุกคนเขาก็รักท่านอยู่แล้วครับตอนนี้ครับพี่ๆครับเดี๋ยวให้พี่ๆแต่ละบ้านนะครับ นี่ทางนี้นี่ครับพี่ครับ บอกความรู้สึกกับผู้ชายคนนี้หน่อยครับว่าเรารักเขามากขนาดไหนครับ
ได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนแฟนคลับท่านหนึ่งเนาะของฮั่นจะบอกว่าพวกเราอยู่กับฮั่นมาตั้งแต่ฮั่นอยู่ในบ้าน ใช่ไหมคะตั้งแต่เดอะสตาร์ที่น้องฮั่นประกวดกันอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เราจัดงานวันเกิดให้น้องคือ เราก็อยากให้น้องมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน แล้วก็เจริญต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คืออยากให้น้องอะมีกลุ่มมีคนที่รักฮั่นเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และในขณะเดียวกันก็อยากให้ฮั่นรักษากลุ่มคนพิเศษที่เดินร่วมทางมากับฮั่นตั้งแต่แรก พี่รู้ว่าฮั่นรู้พี่รู้ว่าฮั่นต้องรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะผูกพวกเราอะใช้ใจผูกกับฮั่นเราจะเดินไปกับฮั่นตลอด อยู่ที่ว่าฮั่นจะเลือกใช้อะไรในการผูกพวกเราไว้กับฮั่น พี่คิดว่าความ สิ่งอะไรก็ตามที่น้องฮั่น สื่อจากตัวฮั่นมาถึงทุกๆคน ทุกคนรับรู้ได้ ทุกคนเป็นห่วงฮั่นทุกคนรอในสิ่งที่ฮั่นอยากจะสื่อพวกเรา ไม่อยากให้ฮั่นห่างหายไป ไม่ว่าฮั่นจะทำอะไรก็อยากให้นึกถึงพวกเราส่งข่าวสื่อสารถึงพวกเราบ้างว่าฮั่นเป็นยังไง พวกเราเป็นห่วง ถึงยังตาม ถึงยังติด ถึงยังแบบว่าติดต้องการแบบจะรู้ว่าน้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่อยากให้น้องหายไปนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องของใจอ่ะมันจะผูกกันไว้ไปตลอด
ผ่อนรถให้ด้วย
โอเค ได้ค่ะงั้นก็พี่ก็ฝากฮั่นไว้เนาะขอให้ฮั่นประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้มีคนรักฮั่นมากขึ้นเรื่อยๆพี่เชื่อว่าฮั่นทำได้
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนนะคะแฟนคลับคนหนึ่งนะคะอวยพรวันเกิดฮั่นก็เนื่องจากฮั่นอายุครบ 26 ปี ก็ขอให้ฮั่นมีความสุขมากๆประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะในการทำงานไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเสมอนะคะฮั่นพูดบ่อยๆว่าชีวิตฮั่นไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ แต่อยากให้ฮั่นรู้ว่า ต่อให้มันยากลำบากแค่ไหน พวกเราทุกคนทั้งที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ทั้งที่ไม่ได้มา ก็พร้อมจะเป็นกำลังใจแล้วก็เดินไปกับฮั่น นะคะ ขอให้ต่อไป อะไรก็ตามที่ท่านจะได้มายากๆให้มันง่ายขึ้นและขอให้ท่านรักษาตัวตนของตัวเองไว้แบบนี้ แบบที่ท่านเป็น เชื่อว่าพวกเราทุกคนรักท่านในสิ่งที่ท่านเป็น ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตเปิดคลิปนะคะ ดูสคริปต์นิดนึงเพราะว่าพอดีตั้งใจมาให้น้องๆให้น้องฮั่นนะคะ ก็ในวันนี้นะคะถือโอกาสเป็นตัวแทนของบ้านบ้านหนึ่งนะคะ ของพี่ๆทุกๆคนนะคะ ในบ้านที่จะมาอวยพรให้ฮั่น นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยได้มีการอวยพรให้ฮั่นถี่ยาวใหญ่จำได้ไหมคะ แต่ปีนี้นะคะพี่ตุ๊กขออวยพรให้ ฮั่นบานนะคะนานๆนะคะ ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะคะ บานงานนะคะ ขอให้มีงานอย่างต่อเนื่องเข้ามานะคะ ทั้งงานอีเวนต์ทั้งงานหนังงานละครหลากหลายเข้ามาในชีวิตของฮั่นนะคะ บานเรื่องของสุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงกล้ามโตๆพุงโตนะคะ พุงโตนะคะก้นฟิตๆนะคะ แล้วก็ขอให้บานใจ ขอให้บานใจนะคะ ขอให้สุขสดใสแข็งแรงนะคะสดชื่นตลอดเวลานะคะ ยิ้มให้เยอะๆนะคะ ยิ้มให้กับคนดูของเราเยอะๆด้วยนะคะที่สุดท้ายนี้นะคะ ขอเป็นตัวแทนบอกว่ารักท่านมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ ขอเก็บคำว่าบานไว้คนเดียวได้ไหมครับ ก็เป็นตัวแทนอีกหนึ่งบ้านนะครับสำหรับฮัน FC ก็อยากจะบอกฮันนิดนึงว่าเรามีทั้งหมด 4 บ้าน หัวใจเรายังมี 4 ห้องเท่ากับ 1 บ้าน 2 บ้าน 3 บ้านและ 4 บ้านกับอีก 1 หัวใจนะครับ วันนี้ก็ ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับคุ้มครองให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ให้ทุกๆวินาทีของชีวิตของท่านมีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความสุข ขอให้ชีวิตดังเหมือนขอบุญกุศลที่ ผม นะครับ ขอบุญกุศลของไอพ่นนะครับ ที่เคยบวชเป็นพระมา1 ปี ได้เป็นผู้นำพระใหม่ทำวัดสวดมนต์ได้เป็นคนตีระฆังวัดนำพระสวดมนต์ขอให้บุญกุศลนี้ให้ชีวิตท่านดังเหมือนระฆัง ดังก้องกังวานต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุด แล้วก็พวกเราจะคอยเป็นสะพานให้ท่าน ข้ามไปสู่ความฝันของท่านให้ถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะขอบคุณ ขอบคุณครับ
เห็นไหมครับว่าแฟนคลับของท่านนะครับรักท่านมากขนาดไหนนะครับนี่คือคำอวยพรนะครับจากตัวแทนแฟนคลับนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ อยากจะอวยพรท่านนะครับ แล้วก็ ท่านไปพร้อมกันแล้วนะครับมาเลย